สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วฮอดแล้วถึงแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดไสล่ะฮอดสวนยางครับพี่น้อง แอล จี ปลวกแดง นี่ครับพี่น้อง ส่วนทีมไม่หลับไม่นอนเราก็จัดการกันใกล้สิเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับท้องฟ้ากับปลอดโปร่งเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเอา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 สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับเนเน่ครับ
<laughs> น้องผึ้งจ้า
อ่า น้อง
หน้าคือกันซื่อ
สวัสดีน้องพึ่ง
สวัสดีค่ะ
อีเขียวของพ่อ
<chuckles>
อีอีหลาขึ้นมาเร็วเถอะลูกว่าให้ฟังดูเป็นจังไหน
ก็ มันอยู่ไกลจ้ะ ก็เลยกะเวลามาให้มันเร็วเร็วจ้ะ
อื ม เป็นจังไหนลูกเพิ่งขึ้นได้เมื่อคืนนี่ <laughs> มื้อที่สองเป็นจังไหนลูกมื้อนี้ตื่นเต้นบ่
บ่ตื่นเต้นจ้ะ
เมื่อคืนนี่ร้องผิดบ่ลูกแม่นบ่ได้ยินข่าวว่าร้องผิดบ่
แม่นจ้ะ หนูร้องผิด
อืมเอาคนนี้ติ
<laughs>
<laughs> น้องว่าว่าไงลูกลูกสาวคนล่าสุด ลูกสาวคนโตครับบ่บ่น้อยแล้วครับยี่สิบห้า
เฒ่าแล้ว
อันคือว่าเมื่อคืนนี่บ่เฒ่าดอกถ้าลูกเฒ่าพ่อสิบ่
บ่เฒ่า
พ่อสิบ่เฒ่าเฒ่ามาสู่
หน้าพี่ยังเด็กอยู่เลย
แม่นเนาะ
แม่นจ้ะ
มึงนะนี่นี่ยังนี่นี่เฒ่าเลยบ่นี่ผมงอกขึ้นแล้วบ่นี่
หนูเฒ่า <laughs> อุ๊ย ว่า
<laughs>
มันเป็นสเปรย์
เอาบ่ เอออ้าวเป็นจังได
เมื่อคืนนั้นตื่นเต้นหลายจ้ะ เป็นเวทีแรกจ้ะ
แห้งบ่
ตื่นเต้นจนมือสั่นปากสั่นจ้ะ คันพ่อแม่พี่น้องเห็นหน้าเวทีก็สิเห็นว่าหนูเสียงสั่น
เอาแล้ว เราไปออดิชั่นเจ้าของคือบ่สั่นน่ะคือไปออดิชั่นยางไปโดนไปโลดซะ
คัน อ่ะ มันอยู่หลังเวที หนูบ่เคยขึ้นเทิงเวที
อ๋อ หลังกับหน้าบ่คือกันเตี่ย
บ่คือกันจ้ะ มัน มันตื่นไฟตื่นคนจ้ะ <chuckles>
อันนั้นเน่ๆวันนั้นเน่ๆไปไปออดิชั่นเน่ๆไปยังไง
ค่ะ ก็
ขี่ขี่รถไปเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกไปจังไหนบอกให้ฟังหน่อยให้เขาถามความไปหน่อยด้วย
ก็ มื้อนั้นก็ไปพ้อ ไปเจอพ่อมหาอยู่หน้างานจ้ะ
อืม
แล้วพ่อก็เลยถามว่ามาหยัง
เนี่ยต่อ
ก็เลยว่า
เออ
มาออดิชันจ้ะแล้วบัดทีนี้
อืม
เพิ่นเลยถามว่าอายุจักปี สิบสี่ปี เอ้า เพิ่นสิรับบ่ล่ะ <chuckles> เพราะตอนนั้นยังเด็กน้อยอยู่จ้ะ
เอาตอนนี้เฒ่าเลยใหญ่แล้วติลูก
ตอนนี้
มันคือจังบ่ได้ดนนะ
ใหญ่แล้ว
ก็เลยลองย่างไปเบิ่งบ่
แม่นจ้ะ ก็เลยลองลองร้อง
ไปลองไปฟัง
พ่อมหาเป็นคนสัมภาษณ์จ้ะ พ่อโจ้ก็นั่งฟัง
เออเพิ่นระว่างไหนบัดนี้พ่อโจว่า
พ่อโจ้ก็ว่า พ่อโจ้ก็บ่ทันได้ว่าจั่งใด ก็เลยกลับบ้านก่อน
เออ
ก็เลยทักไปถามพ่อว่า พ่อว่าจั่งใด
เออ
พ่อเลยว่าพ่อรับแล้ว ก็เลยดีใจ
เอา บ่
แม่นจ้ะ
ก็ดีอันอันใช้เวลาดนบ่ถ้าเพิ่นเดิน
บ่โดนจ้ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจ้ะ
เอาคือเร็วแท้
<chuckles>
อันบัดนี้ก็ปั๊บก็ได้ไปก็ตามที่เห็นเนาะขึ้นไปโชว์เนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้แสดงว่าอีหลามา on tour รอบที่สอง
แม่นจ้ะ รอบที่สอง
อันผู้นี้ที่ล่ะครับผู้นี้ใช้เวลาอันหลังจากไปออดิชั่นอยู่บางซื่อเนาะ
แม่นจ้ะ
ใช้เวลาผ่านไปกี่เดือน
สองเดือนจ้ะ สองเดือน
พอหลังจากพอรู้ปั๊บลาออกเลยอย่างที่บอก
แม่นจ้ะ
กันทาใจจดใจจอ
เพราะว่าพ่อบอกแต่
อืม
อืม
ในคลิปมื้อนั้นเลยว่ารับแล้ว รับแล้ว แล้วหนูก็ <chuckles> หนูก็คิดว่าหนูสิได้มาเลย หนูก็เลยไปลาออกเลยจ้ะ
อืม นอนไห้อยู่นอนคือจุดรับบ่นอรับบ่นอขึ้นในใจอยู่ ก็ยังเห็นพี่น้องยังเห็นเลยยังที่สัมผัสเนาะมื้อนั้นนะที่พี่น้องมาฮู้ใจดีเหรอคืออันไอ้นี่เหรอคือเมื่ออยู่อุดรเนาะหนองหานที่ไปโอ้คนเบิ่งหลายอยู่เลยบ้านนี้ที่ว่าขับรถหกร้อยโล
แม่น ขอบคุณจ้ะ แม่นจ้ะ
แล้วก็อย่างที่เห็นก็ร้องผิด
<laughs>
เบิ่งมื้อนี้พยายามเด้ออย่าสั่นหน่อยได้
เพื่อมื้อนี้พี่เขาสิดีกว่าอยู่
สิเฮ็ดให้ดีกว่าเก่าค่ะ
เออบ้านนี้
แต่ว่าก็ตื่นคือเก่า แต่ก็สิเฮ็ดให้
ชุดอะลงทุนเอง
แม่นจ้ะ หนูไป
บ่ต้องว่าคือว่าไงไปหาเอง
แม่นจ้ะ
แล้วบ้านนี้บ้านนี้ชุดลำเพิ่นเนี่ย
หนูยืมน้องเนเน่จ้ะ หนูบ่คันมีชุดค่ะ
แล้วถามน้องๆเขาเต็มใจให้ยืมบ่นี่
อือเต็มใจ
<laughs>
เฮ้ยแคว
จ้ะพ่อ เต็มใจจ้า
เพิ่น
<laughs>
<laughs> แล้วพอดีเปได้บ่
พอดีเป๊ะเลย
สุดสีหยัง
สีฟ้าค่ะ
พ่อรับพ่อบ่ได้เบิ่ง
<laughs> สีฟ้าจ้ะ
เป๊ะเล่นบ่ขาใหญ่สำคัญบ่ลูกหรือไง <laughs> โอ้เว้าหยอกมาแล้วลูกสาว
<chuckles>
พี่น้องเอ้ยน่ะเขาเจ้าว่าบ้างนะแฝดแฝดกับแฝดอหลีแฝดกับแฝดอหลีเอาไหมเอาไหมหนึ่งโพดพวกเขาเจ้าว่าคือหลังจากที่ผมทายมาขึ้นนี่ไปคือกันครับพี่น้องเนี่ยนี่ครับเม่งคือกันครับ
<chuckles> คือเพราะว่าความบานของหน้า <laughs>
แต่ข้างมาคือกันข้าง
คางพี่แหลม
เขาเจ้าว่าเอ็ดมาบ่
<chuckles> เขาเจ้าว่าให้ไปเฮ็ดคางแหลมคือพี่ <chuckles>
ให้มันเอาแก้มออก
เขาเจ้าบอกน้องเนเน่ไปเฮ็ดคางแหลมคือพี่
เออแปลกใจว่าเด็กรุ่นนี้ทำไมเด็กลำเพลินโชว์ชุดนี้คือมีแต่ภูมิแก้มมึงเนี่ยไอ้ฟ้าใสไอ้แก้วไอ้แต่ละคนเนี่ยอันนี้สุดยอดเนาะเรามาเจอแบบน้องดีเนาะเขาเอิ้นกัลยาณมิตรเนาะที่ดี
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
บ่คือบ่ฝันมันบ่
แม่นจ้ะ
นี่แหละ
ได้มาพ้อน้องที่ดี แบบหมู่
แม่น
อือฮึ
ทำงานที่ดี
แต่เฮายังบ่ทันรู้แต่หารู้แต่ว่าเฮามาปั๊บก้าวแรกเฮามาเจอแบบนี้เฮารู้สึกอุ่นเนาะอบอุ่นเนาะ
ดี แม่นจ้ะ รู้สึกว่าถึงหนูเดินทางผู้เดียวนะจ้ะ บ่มีพ่อแม่ก็ยังมีน้อง
<coughs> ไผนำแน่
<chuckles>
<coughs> ไผนำแน่ <coughs> เอ่ยชื่อแหน่ <coughs> มามื้อนั้นเจอไผอีกแหน่ <coughs> เจอ <coughs> ผู้ใดทักอีกแหน่
เจ้า <chuckles> พ่อล่ะจ้ะทักหนูก่อนหมู่
<coughs> บ่เอ่ยติบ่เอ่ยติบ่หยอกบ่หยอกนี่
<chuckles>
เนี่ยเนี่ยลูกวายเด้อเจออยู่ฝั่งโน้นฝั่งรถปุ๋ยอะนี่เนาะการนี่แหละเฮาเฮามานั่นเนี่ยก้าวแรกแม่นบ่ถือว่าสุดยอดเด้สมกับแบบว่าโพดโพดเนาะคนหยังที่ที่ไปสอบเป็นครูให้มันแล้วก็บ่เป็นก็บ่จบเนาะ
อืม
ก็ยังอยากมาเป็นหมอนี่เห็นบ่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยบางทีบางทีวันนี้อาจจะเป็นวันนี้วันหน้าอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาก็เอาทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่างที่ว่าแหละ
เราไม่รู้อนาคตค่ะ
ใช่อนาคตคือคันนาลูก
ใช่
ตัดให้มันตรงคำมันคดนะบ่แม่นเว้าหยอก
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเขาก็เป็นครูแต่เขาใฝ่ฝันมันบ่สุดกับชีวิต
สอนได้ปีหนึ่งจ้ะ แต่ว่า
สอนวิชาหยัง
คณิตศาสตร์จ้ะ
ชวนหนูนำแหน่
<chuckles>
เป็นหยัง
หนูปึก
เอาอีหล่าจะเว้าเขาบ่ได้ปึกลูกเขาสลาดหน่อย
ก็หนูว่าหนูต้องเลือกทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางนั้นหนูบ่ไหวอีหลี
เออ เรียนนะ
จ้ะ
พี่พึ่งเขาก็ไม่ได้เรียนเก่งนะแค่เพียงแต่ว่าเขาขยันเฉยๆนะ
อืม ความขยัน
เออคือหมอลำเหมือนกันเนี่ย
หนู
เอาพี่พึ่งอาจจะไม่เท่าเราก็ได้นะเรื่องอ่ะฟังเนี่ยจริงๆอ่ะเรื่องแต่มันคนเรามันคนละเกิดอย่างคนละอย่าง
แม่
คนละแบบแต่หากเราสามารถมาทำได้มาฝึกได้ อืม
ว่าแต่ขยันค่ะ
แมนอันนี้ก็เสียงหวานอย่างอีกเสียงกว้างกับทะเบิ้งว่าแล้วเพิ่นโชว์นี่จักสิเป็นไหนพ่อก็คิดว่าสิเป็นยังไงวะเด็กน้อยซุนี้มีแต่ผู้เก่งๆบวกกันนะบัดนี้ บอกไว้เลยนะการแข่งขันสูงนะบอกไว้เลย เพราะว่าต้นทุนแต่ละคนคือโอ้บ่ธรรมดาเด้แต่เฮาบ่ต้องไปแข่งกันเฮาคิดว่าแข่งกับตัวเฮาเองดีกว่า
ทำให้ดีที่สุดแม่นจ้ะ
แม่นเนาะ จริงไหม
แม่น
จริง
เราไม่ไม่ไม่ต้องอิจฉาริษยากันนะคือที่ว่าเฮาทำมันให้เฮาดีดีกว่าบ่
สนับสนุนกันดีกว่า
เออ เฮาต้องย่างไว้นำกันนะอีหลีอันนี้พ่อคิดว่านะแต่หะสูงมาคือกันแต่ชาติที่แล้วเกิดผู้ใดสงสัยไอ้เน่ๆเป็นเอ้ยแล้วบัดนี้
โอ๊ย
ไอ้ไอ้พึ่งขาไอ้เน่ๆบัดนี้ชาตินี้ไอ้เน่ๆต้องกลับมา
มาฆ่าบ่
ไอ้พึ่งต้องกลับมาต้องกลับมาขา
มาฆ่ากันอีก
กลับมาฆ่าบ่
แต่ก่อนสิขากันมีข่าวดีมาบอกน้ำตาไหลอาบแก้มเด้อ
<chuckles>
<laughs> บาดเดียวอ้าวคาถาเนาะอาจารย์ได้บ่
จำไม่ได้ค่ะ น้ำ
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาหอดแก้ววังเอา
น้ำตาไหลอาบแก
ยาหัว
้ม ไหลลงมาฮอดแข้ว
พึ่ง
เดี๋ยวว่าหู
เอา ทำนองขอนแก่นเลย
<chuckles> ทำนองขอนแก่นคือกัน
คาถาช่องนี่อ่ะถ้าได้ท่องอ่ะเอาเลิศนะ
น้ำตาไหลอาบแก้ม
เอาไหม
ไหลลงมาฮอดแข้ว
จะได้ท่องบ่อยๆนะคาถานี้อ่ะ
<chuckles>
น้ำตาไหลอาบแก้ม
ไหล
ไหลลงมาฮอดแข้ววอง
อุ่น
เออถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือหันถือไว้ไปนี่แหละ
<chuckles> อา อะไรเงี้ย
บอกแล้วถ้าคาถาช่องนี้รับไปเลยคนละสามร้อยคะแนนเดี๋ยวไปนึงอ่ะ
ค่ะ
สามร้อยคะแนนก่อนเฮงๆก่อนอ้าวขอบคุณพ่อสุวินจ้าอ่ะ
ขอบคุณพ่อสุวิน
ขอบคุณค่
เดี๋ยว
จ้า
ะ
อ่ะอวยพรเพิ่น
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยๆเด้อจ้า
อืม อ้าว
ค่ะ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงจ้า อยู่ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงอยู่ค่ะ
อืม ให้พ่ออยู่ดีแม่งพวกสูบ่ได้อยู่ดีแม่งดอกสี่ร้อยละร้อยละยี่นะจ๊ะบ่ได้เต็มสี่ร้อยนะจ๊ะหักมาหักหักหัวคิวคนละแปดสิบพวกเองจะเหลือสามร้อยยี่สิบนะจ๊ะว่าวหยอกเอาเนาะ
น้ำตาไหลอาบแก้มอีหลี
ว่าวหยอกเอา
น้ำตาไหลอาบ <laughs>
<chuckles> อันนี้น้ำตาไหลอี
เออเดี๋ยวท่องเดี๋ยวท่องได้ดูก็ดีเนาะ
ค่ะ นวลม่วนอยู่เดะ
ม่วนลูก
<chuckles>
คาถาสองพอแล้วจือไว้ถ้าพอยังมาถ่ายทองคาถานี่แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำตัวให้น่ารัก
ค่ะ
วันแรกยังไงทุกวันก็ต้องเป็นอย่างนี้เด้อเอาสู้ๆน้องพึ่งน้องเนเน่สู้ๆได้ด่าเด้อไปกันครับบ๊ายบายเออเดี๋ยวเดี๋ยวฝากนะใครบัตรให้พ่อนะใครบัตรให้พ่อโจนะ
<chuckles> ใคร ใครบัตรวันที่สิบเก้านะคะ เข้ากลุ่ม <laughs> เข้า
เออก็เข้ากลุ่มก็ถึงแล้ว
แม่น
หนู หนูเว้าผิด เข้ากลุ่มปิดนะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด
เออ
ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ
เนี่ย พบกับใครบ้าง
พบกับแม่จินตลาบุญลาภพี่แมนมณีวัน แล้วก็พี่เพชรสหรัฐค่ะ
อืมแล้ววันที่ยี่สิบหกล่ะ
พบกับพี่ดำดงค่ะ
แล้วก็พบกับพี่ดำดื่นด้วยตรงนี้
ดำดง
เอาสู้ๆพักผ่อนนะลูกเด้อบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ